สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องผมปลายสุขุสุคนกรรมกรแบ่งหามสามหล่อตุกตุกสักแลต มามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวทัดได้เนื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อติดมัน บ่าวทัดสิมาแล่มาอันนั้นมาแล่เป็นชิ้น เห็ดเป็นเนื้อย่างเลยพี่น้อง มาแล่กันเลยพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ มันสิมีแสกมันอยู่หน่อยพี่น้อง งามแห้งพี่น้องเอ้ย เห็ดเป็นเนื้อย่าง
ได้ที่
งามงามพี่น้องงาม เนี่ยงามอยู่ เนี่ย มักย่างนุ่มๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แสกมันพี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube บ่าวทัดครับช่อง Facebook บ่าวทัดพี่น้องเลย ไปเห็นกับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องเลย เข้าไปหาเบิ่งเข้าไปหาชมเบิ่งพี่น้องเลย บ่าวทัดเห็ดบ่ดีบ่แม่นหม่องใดก็ ฝากเม่นมาพี่น้องเอ้ย บ่าวทัดสิได้ปรับปรุง
มาไทยน้ำดี
พอทัดหั่นแล้วนี่ก็สิทุบเด้อพี่น้องเอ้ย ทุบจักหน่อย บ่ทุบผัดบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องทำตามสูตรเพิ่น สูตรเพิ่นให้ทุบ สูตรของเฮาทำงานนี่นะ เราอยู่บ้านนะสิบ่ทุบดอกพี่น้องเนาะ สูตรที่เพิ่นให้ทุบก็ทุบตามเพิ่น เนื้อสามกิโลพี่น้อง ติดมันแบบนี้พี่น้องย่างนี่แซ่บแซ่บเลยนี่ เห็นบ่ ย่างนี่มันสดๆเนี่ยโอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเว้ย เดี๋ยวก็เอามาทุบเลยพี่น้องมัน ทุบแล้วก็ไปมักพี่น้องเลย มักแล้วแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้ อ้าวคอนบ่ทันหายพี่น้อง พี่น้อง คอนบ่ทันได้มาแล้ว หายเมื่อกี้จะไปใช่ ทุบประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นว่าทุบให้มันนุ่มหรือว่าทุบเวลาเขาไปมักให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้องเลย สิแล้วแหละพี่น้องเลย เดี๋ยวจะได้ไปมักแล้วพี่น้องเลยสิแล้วล่ะ เรียบร้อยพี่น้องชิ้นสุดท้าย นี่พี่น้อง บ่าวทัดตัดภาพมาตอน มักแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาตอนมักแล้วแล้วก็เตรียมสิมาชั่งพี่น้องเอ้ยมาแพ็คไว้ แพ็คเป็นที่เป็นที่ไว้นะพี่น้อง ถ่ายการทำงานให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย คอยมาทำงานอยู่ประเทศไทย จะทำยังไงเห็นยังไงนี่ เดี๋ยวมีเวลาสิถ่ายให้เบิ่งหลายอันหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ย ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไปเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทัดในคลิปต่อไปนะพี่น้อง แพ็คไว้พี่น้อง ใส่ถุงแพ็คแพ็คไว้ เก็บไปที่ที่ไว้พี่น้อง สิ่งใดเราสั่งเบิ่งถ้ามันนั้นหนักเกินเราก็ตัดออกพี่น้อง ตัดออกให้มันพอดีแล้วก็แพ็คไว้ นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วบัดนี้ ใส่เวลาพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาตอนแรกเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เวลา หลายนาทีอยู่ โอ้ยใส่เบิ่งพี่น้อง ไปสั่งแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นี่ เรียบร้อย เตรียมเอากล้องเอายังมาใส่พี่น้องเอ้ย แพ็คไว้ลูกค้ามาก็จับไปรถจับไปรถพี่น้องเอ้ย ไปก็เด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทัดเด้อพี่น้องเด้อ พอบ่าวทัดมีกำลังใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ่ายคลิปต่อไปให้เบิ่งนะพี่น้องไปก็เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสวัสดีครับ